ข้อมูล realme GT Neo ห้า รุ่นชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ได้ทดสอบ Geekbench เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือเกี่ยวกับ realme GT Neo ห้า ว่าจะมี สอง เวอร์ชันคือ รุ่นชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ และรุ่นชาร์จไว สองร้อยสี่สิบ วัตต์ ล่าสุดในรุ่นที่ชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ได้ผ่านการทดสอบบน Geekbench เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟน realme GT Neo ห้า โมเดล อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์หก ทำคะแนน Single Core ได้ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ สามพันเก้าร้อยสิบเจ็ด คะแนน โดยสเปคหลักที่ใช้ในการทดสอบจะเป็นชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สอง แรม สิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ส่วนสเปคอื่นของ realme GT Neo ห้า จะมีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คูณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ พิกเซล รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ สูงสุด สิบหก กิก ส่วนรอมความจุสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ส่วนแบตเตอรี่จะมี สอง เวอร์ชันคือ รุ่น ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ และรุ่น สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สองร้อยสี่สิบ วัตต์ ให้กล้องหลัง สาม ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ